แต่วิ่งไปที่รถรถเราอยู่เฮ้ย
ดีว่า
ซ้ายมา
ได้นะ
นี่ไง
เห็นใช่ไหม
ยิงเลย
ไม่เห็นเห็น
นอนฮี
แตกแตกแตก เห็นไหม หนึ่งหนึ่ง
สวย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 
ตาม
ทับมาทับมา
เออ
เหลืออีกเหลืออีกป่ะเหลืออีกป่ะ
ไป หมดหมดหมด
เปิดประตูของฟังผมพอดี
ไอ้คุณโจอยู่ฝั่งนี้นะว่าเราไม่เห็นอะไรเลยว่ะเราไปฝั่งคุณจอกันไหม หรือ
ผมมอง
มันเจ็บไหม
ว่าจะอยู่รอดูก่อน
มองเห็น
รักษาเจ็บไหม
มองเห็นก่อนเผื่อมันผมมองเห็นอยู่ไง
เจ็บเจ็บเจ็บ
อืมเพราะมันมีประตูประตูหลังด้วยเนี่ยเห็นปะ
ใช่
โลของโลของรีบไป
โดของยิงรถแล้วก็ไปจบ
แพ็คใหญ่มาด้วย
เริ่มมืดแล้ว
รถล็อกหอรถมันจะหมด หิ้วหิ้วหิ้วกระเป๋าไปเลยก็ได้เดี๋ยวผมยิงรถให้
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋ามันพัง
ผมตามมาเนี่ย
อันนี้อยู่ตรงพระอ่าพระประคารนี่เลยใช่ไหมฮะฝั่งคุณจรเนี่ย
ประภาคาร
เออประภาคาร
เรียกซะภัตตาคาร
อืมใช่ปะอยู่อยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหม อ่าไม่มีการสื่อสาร
เปิดประตูแล้ว
หรือว่าอยู่ในหมู่ในเมืองเหรอ
พี่ผมบอกว่าจะอยู่จะถึงหน้าบ้านตั้งนานแล้ว
เอายังยิงนะ
ผมก็อยู่หน้าบ้านนั่นแหละยิงเลยยิงเลย
มองเห็นแล้วตัวไปเออเห็นแล้วมันออกจากบ้านวิ่งไปแล้ว
ถอยถอยถอย
กำลังวิ่งไปวิ่งไปตัวนึง
เห็นแล้ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอเร่งหน่อยดิ
ยิงได้เลยนะเห็นไป
ยิงขู่มันดิ
สองคน
เอา
ร้อยหนึ่ง
นะ
ตอนที มีสองเหรอ
ใช่สองคน
ที่เห็นไหม คนหนึ่ง
มันหมอบแล้ว
ไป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 ช่วยไปช่วยไปช่วย
กินเลย มาแล้วออกมาแล้ว
ไปช่วย วิ่งหา
ตรงไหนอะตรงไหนตรงไหน
วิ่งอ้อมวิ่งอ้อม
นี่แหละด้านหน้านี่แหละหน้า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 เลยทิศ
ฝั่งไหน หน้าไหน
อีนี่แหละทิศอีเนี่ยทิศอี
โอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตรงอาคารมีสองคนมีสองคน
ร้อย
ระวัง